สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อการเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลมค่ะ ซึ่งโจทย์นะคะ เราอ้างอิงมาจากหนังสือคอมบินาทอริกของสอวนนะคะ เรามาดูกันที่แบบฝึกหัด 1.3 ข้อที่ 11 ค่ะ โจทย์บอกว่าต้องการจัดอักษร A A A B B C เป็นวงกลม จะมีวิธีจัดกี่วิธี ถ้าอักษรที่อยู่ซ้ำอยู่ติดกัน เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เขาบอกว่าอักษรที่ซ้ำอยู่ติดกันนะคะ นั่นก็คือ A A A ต้องอยู่ติดกัน B B และ C โดยเรานะคะ จะจัดให้เป็น 3 กลุ่ม คืออักษร A B แล้วก็ C นะคะ ซึ่งสูตรในการสับเปลี่ยนเป็นวงกลมนะคะ เราจะได้สูตรคือ n ลบ1ทั้งหมดแฟกนะคะ ซึ่ง n ที่ได้นะคะของเรามี 3 กลุ่มนะคะ คือ A B C นะคะ เราจะได้3ลบ1ทั้งหมดแฟกจะเท่ากับ2แฟกซึ่ง2แฟกมีค่าเท่าไหร่คะ2แฟกคือ2คูณ1ก็คือ2ซึ่งมันยังไม่จบแค่นี้นะคะ เขาบอกว่าอักษรที่อยู่ซ้ำอยู่ติดกัน นั่นหมายความว่า A A A มันสามารถสลับกันภายในตัวอักษรได้นะคะ คือต่อมานะคะเราจะจัดสลับกันภายในอักษรที่ซ้ำนะคะตัวแรกนะคะเราจะจัด A ก่อนนะคะ ซึ่ง A มี 3 ตัวนะคะ เราจะสามารถสลับ A 3 ตัวได้ นั่นก็คือ3 แฟก3 แฟกมีค่าเท่าไหร่คะ3 แฟกคือ3คูณ2คูณ1เท่ากับ6ค่ะ เราจะมาวาดภาพนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะนี่นะคะ โจทย์เขาบอกว่าอักษรที่อยู่ซ้ำอยู่ติดกัน เราจะให้ A A A B B แล้วก็ C นะคะ ซึ่ง A A A ตรงนี้นะคะ สามารถสลับกันได้ค่ะ เราจะให้ A ตัวแรกนะคะ แทนด้วยสีเหลือง A ตัวที่2แทนด้วยสีม่วง A ตัวที่3แทนด้วยสีฟ้า ซึ่งเราจะสามารถสลับกันได้คือ เราสามารถให้ตัวแรกเป็นสีเหลือง ตัวที่ 2 เป็นสีฟ้า ตัวที่ 3 เป็นสีม่วง วิธีที่ 3 คือ เราจะให้ A ตัวแรกเป็นสีฟ้า ตัวที่ 2 เป็นสีเหลือง ตัวที่ 3 เป็นสีม่วง วิธีที่ 4 เราจะให้ A ตัวแรกเป็นสีฟ้า ตัวที่ 2 เป็นสีม่วง ตัวที่ 3 เป็นสีเหลือง วิธีที่ 5 นะคะ เราจะให้ตัวแรกเป็นสีม่วง ตัวที่ 2 เป็นสีเหลือง ตัวที่ 3 เป็นสีฟ้า ในวิธีที่ 6 นะคะ เราจะให้ A ตัวแรกเป็นสีม่วง A ตัวที่ 2 เป็นสีฟ้า และ A ตัวที่ 3 เป็นสีเหลืองค่ะ ค่ะ ซึ่งที่ครูอธิบายแบบนี้นะคะ เพื่อให้พวกเรานะคะเห็นภาพมากขึ้น แต่ว่าถ้ามันมีตัวอักษรที่มากไปกว่านั้น เช่น ถ้ามี A 6 ตัว แล้วก็สามารถจัด A ได้ 6 แฟกได้เลยค่ะ เราไม่ต้องมาวาดรูปอย่างแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เยอะแล้วก็เสียเวลาในการทำโจทย์ค่ะ ต่อไปเรามาดูที่ B นะคะ จัด B B มีกี่ตัวคะ B มี 2 ตัวคือ 2 แฟก 2 แฟกมีค่าเท่ากับ2คูณ1เท่ากับ2เรามาดูให้เห็นภาพเนาะ B มี 2 ตัว โดยครูจะให้ B ตัวแรกแทนด้วยสีชมพู และ B ตัวที่ 2 แทนด้วยสีเขียว ซึ่ง B มี 2 ตัว คือมันสามารถสลับกันได้แค่ 2 วิธีเท่านั้นค่ะ พอเราได้แล้ว ส่วน C นะคะ เราไม่ต้องจัดเพราะมีตัวเดียว มันไม่สามารถสลับกับใครได้เนาะ ดังนั้น จะมีวิธีจัด2คูณ6คูณ2 2คูณ6คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะ2คูณ6คูณ2ติ๊กตอกติ๊กตอกเท่ากับ24 วิธีนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ